เมื่อเราดึงตัวเองกลับมานะครับ สำหรับผมก็คือ ถ้าเราต้องการที่จะขอมีไม่ใช่ขอมีสิขอเลื่อนครับขอเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะครับจาก ชำนาญการพิเศษนะครับไปเป็นเชี่ยวชาญเนี่ย เขาก็มีตัว definition หรือว่าตัวคำจำกัดความนะครับของระดับ ความคาดหวังของวิทยาฐานะไว้นะครับ ก็คือคำว่าคิดค้นและปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยพอมันเป็นคำว่า invent ปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันคงต้องเป็นสิ่งใหม่นะครับหรือที่มาที่เราเรียกเป็นภาษาราชการง่ายๆว่านวัตกรรมนะครับ ส่วนคำว่า transform อะครับ มันก็ อาจจะบอกว่ามีคนทำแล้วแล้วก็เราปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นมันก็พอได้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของการคิดค้นปรับเปลี่ยนเนี่ย <coughs> มันก็เกี่ยวข้องกับหลายอย่างนะครับซึ่งในตัว definition ที่ให้มาก็จะมีตัวการสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับ เพื่อยกระดับให้ห้องเรียนของเราเนี่ยครับ keyword มันจะอยู่ที่ห้องเรียนนะ ห้องเรียนเราต้องดีขึ้นนะครับแล้วก็สอนให้ผู้เรียนค้นพบความรู้ได้ตัวเองนะครับ ตอนนี้มันมีอีก3คำที่ตามหลังมานะครับคุณครู ซึ่งหลายครั้ง เวลาที่เราพูดถึงตำแหน่งวิทยาฐานะ ที่ขึ้นไประดับเชี่ยวชาญนะครับ เราก็จะพบว่า มันต้องมี3อย่างนี้ด้วยนะครับคุณครู ก็คือ อารมณ์ประมาณว่าสมมุติว่าคุณครูได้รับการแต่งตั้งเป็นครูเชี่ยวชาญเนี่ยครับ มันจะดู ขัดแย้งนะครับถ้าเกิดว่าคุณครูได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่คุณภาพการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของครูเนี่ยมันไม่ได้สูงขึ้นตาม ซึ่งผมไม่ได้ให้ค่าหรือว่าให้ความสำคัญกับการสอบ ที่เป็นการประเมินนอกห้องเรียนในลักษณะของระดับเขตพื้นที่หรือว่าระดับชาตินะครับแต่ผมให้ความสำคัญกับการ วัดผลประเมินผลในระดับห้องเรียนนะครับก็คือผล การเรียนของเด็กนะครับซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องไปอ้างอิงถึง O-NET หรือว่า TGAT TPAT อะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าเอาแค่ในระดับ ที่เราเก็บคะแนนให้เด็กอยู่ทุกวันนี้นะครับ คุณภาพของการเรียนการสอนมันควรสูงขึ้น โดยอยู่บนพื้นฐานของศักยภาพเด็ก บริบทของเราในห้องเรียนนะครับไม่ได้ไปวัดกับตัวอื่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดผมคิดว่าคุณครูที่เป็นครูเชี่ยวชาญนะครับ คุณครูต้องเป็น role model อะครับก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ว่าเรายังไม่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นได้นะครับบางครั้งมันก็ทำให้ สิ่งที่เราได้มามันดู ไม่ค่อยสง่างามเท่าไหร่นักนะครับและอันสุดท้ายนะครับคุณครูผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ เราอยู่ในสังคมวิชาชีพอะครับซึ่งเป็น community คือเป็นชุมชนใหญ่ การแบ่งปัน การ เขาเรียกว่าการแชร์นะครับ หรือการพี่สอนน้อง คนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ตัว ที่เป็น tacit knowledge อะไรพวกนี้ครับ มันควรจะได้รับการถ่ายทอดนะครับ ต่อให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง เพื่อที่จะให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ และแน่นอนว่าเราคงไม่ได้อยากให้เขา แค่ดีอย่างเดียว เราอยากให้เขาเนี่ยดีกว่าเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในตัว mindset ของผม คนที่จะเป็นครูเชี่ยวชาญนะครับ ต้องมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผลสัมฤทธิ์ของเด็กคุณภาพของเด็กต้องดีครับ แล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ เราต้องเป็นคนที่ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นคนที่รับอย่างเดียวนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ